ก็ขออนุญาตความสุขพี่น้องแป๊บนึงนะครับโอกาสนี้ก็จะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับได้ มาพบปะพี่น้องเรานะครับในการแสดงวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกสนานก็อยากให้ ตัวแทนทางผู้นำนั้น ได้ บอกกล่าวพี่น้องของเรานะครับในวัตถุประสงค์ที่เราการแสดงก็สัก2 นาทีเนาะ <laughs> ไม่ได้ขาดความสุขพี่น้องเราอาจจะได้สนุกต่อเนื่องยาวๆนะครับขอโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่าน ผู้ใหญ่พงศิริ อสันเทียนะครับผู้ใหญ่หมู่ที่ 7 บ้านโนนคูณของเรานะครับในนามคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโกกุลานะครับได้พบปะกับพี่น้องของเราสัก2 นาทีนะครับครับผมขอการเรียนเชิญครับ
ครับก็ ขอสวัสดี พี่น้องญาติธรรมผู้ใจบุญทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานผ้าป่าเพื่อการศึกษาในวันนี้นะครับผมนายพงศิริอสันเทียนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านเนินคูนและก็เป็นตัวแทนของคณะกรรมการสถานศึกษานะครับซึ่งท่านประธานตอนนี้ก็ติดรับแขกอยู่นะครับโอกาสนี้ก็ขอบคุณทุกแรงศรัทธาจากพี่น้องของเรานะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ นะครับสำหรับผ้าป่าของเรานะครับจะทอดเวลาประมาณ 5:30 นะครับจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผ้าป่าทุกกองก็จะได้เตรียมตัวกัน นะครับก็ขอบคุณทุกโรงทานนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ส่วนในเรื่องของ ดนตรีนะครับ คนที่ชอบสนุกสนานนะครับวันนี้ไม่ต้องการนักเลงนะครับต้องการคนที่มาสนุกสนานร่วมกันนะครับขอเน้นย้ำนะครับไม่ต้องการนักเลงในวันนี้ขอให้งานของเราดำเนินการไปด้วยดีสนุกสนานไปด้วยกันนะครับก็ขอฝากด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไป ดูเวลาแล้วนะครับท่านจะนั่งนานนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนเพราะนั้นถ้าใครจะสนุกรีบสนุกนะครับก็คงมีเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับโอกาสนี้ก็กลับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ อุทัยวังสันเทียผู้ใหญ่หมู่ที่ 8 ของเราได้
ผมนะครับก็ในนามคณะกรรมการสถานศึกษานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมนะครับ ทอดผ้าป่านะครับในครั้งนี้นะครับเพื่อ วัตถุประสงค์นะครับเราก็จะก่อสร้างนะครับถนนคอนกรีตนะครับในโรงเรียนบ้านโคกุลาของเรานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับก็เพื่อที่ นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับรักษาความสงบนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับก็หวังว่านะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับลูกหลานทุกท่านนะครับก็คงจะสนุกสนานนะครับให้เต็มที่นะครับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณครับ